ธกส.เผยโอนเงินประกันรายได้ล่าสุดอีก 31 ล้านบาท ยอดรวมแตะ 8.57 หมื่นล้านบาท ช่วยเกษตรกร 4.6 ล้านครัวเรือน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า การโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่านะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 ยอดล่าสุด ณ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ทางธนาคารธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินประกันรายได้ เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 15 เพิ่มเติมนะครับ พร้อมกับงวดที่ 16 จำนวน 31 ล้านบาทนะครับจำนวนเกษตรกร 3,898 ครัวเรือนนะครับ ส่งผลให้ภาพรวมการโอนเงิน โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 ไปแล้วนะครับจำนวน 85,736 ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์นะครับ 4,605,700 กับอีก 3 ครัวเรือนนะครับ ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ 30/2564 นะครับ เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าว ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 16 สำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 มกราคม 2565 ดังต่อไปนี้นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ประกันรายได้เกษตรกร ชาวนางวดที่ 16 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,277.37 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1302.60 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,545.50 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1375.77 บาทนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาประกันรายได้ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรนะครับ ใช้จ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สำหรับงวดที่ 16 ดังนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับชดเชยตันละ 2,722.63 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ 697.40 บาท ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ 1,454.50 บาท และข้าวเปลือกเหนียว ชดเชยตันละ 1,624.23 บาทนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับสามารถเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านเว็บไซต์ chongko.inbaac.com โดยหากได้รับการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้ว หากไม่ขึ้นข้อมูลโปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะครับ ในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท หรือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการคุณภาพข้าวนะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะครับจะทยอยโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ